ก็มาเฉลยข้อ Bisection log 10 นะครับแบบที่2นะ ของบทที่ 4 นะครับ จะมีลักษณะของปัญหาเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับ โจทย์ก่อนหน้านี้นะก็คือBisection log 10 เฉยๆนะครับนะ โจทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็บอกว่าของเก่านะที่เคยเขียนมานะครับผมขอก๊อปมาเลยแล้วกันที่เคยเขียนมานะผมก๊อปมาเลยนะครับตรงนี้บรรทัดนี้ลบทิ้งไป มันเวลาทำงานเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหานิดนึง นะตรงที่ว่า ค่า u เนี่ยเราประมาณมากเกินไปนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอทบทวนเล็กน้อยนะว่า Bisection เนี่ยทำงานยังไงนะครับคือแนวคิดก็คืออย่างนี้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะประมาณว่าอยากจะรู้ว่าเจ้า log 10เนี่ยนะครับฐานlog 50ก็แล้วกัน นะฐาน 10นะครับมีค่าเท่าไหร่ นะเราก็มีค่า L นะครับแล้วก็ค่า U นะซึ่งสมมติอยู่ในเส้นจำนวนแบบนี้นะครับเส้นจำนวนนะมันมีค่า0เราจะประมาณให้ เราอยากจะประมาณค่า L ค่า U เนี่ยนะครับเพื่อให้คำตอบเนี่ยอยู่ระหว่าง L กับ U นะวิธีนี้ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือให้ upper bound เนี่ยมีค่าเท่ากับ a ที่รับเข้ามาเลย นะครับก็คือให้มีค่าเท่า50นะแล้วเราก็เดาว่าสงสัยคำตอบอยู่ตรงกลางมั้งนะซึ่งก็คือบรรทัดนี้ครับบรรทัดนี้นะคำตอบอยู่ตรงกลางนะครับซึ่ง50ก็คือ25นะแล้วเราก็เอา25เนี่ยนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ x เนี่ยนะครับไป เข้าสูตรนี้ นะเราถามว่า a เนี่ยซึ่งคือ50นะครับส่วน x ถ้าเป็นคำตอบนะครับถ้าเป็นคำตอบเนี่ย10ยกกำลัง50เนี่ย10ยกกำลัง25เนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับ50นะถ้ามันเป็นคำตอบนะครับเพราะว่า10ยกกำลัง x มันเป็น inverse function ของ log x ฐาน10นะครับแต่นี่มันไม่เท่าอยู่แล้วนะ10ยกกำลัง25เนี่ยมันมากกว่า50นะมโหฬารนะครับตรงนี้มากกว่ามโหฬารเลยนะ10ยกกำลัง x เนี่ยมากกว่า a ถ้ามากกว่าปั๊บเนี่ยเราจะเปลี่ยน u เป็น x นะครับเปลี่ยน u ให้มีค่าเท่ากับ x คือ u ซึ่งเคยมีค่าเท่ากับ50นะครับ u ก็มาอยู่ตรงนี้แทน นะครับแล้วก็ประเมินประมาณใหม่ นะประมาณใหม่นะครับกลายเป็นช่วงคำตอบที่ควรจะอยู่ก็ต้องอยู่ระหว่าง L กับ U ก็คือ0ถึง25นะครับแล้วก็ประมาณตรงกลางใหม่นะครับเป็น 12.5 นะแล้วก็ให้ค่า x อยู่นี่นะครับแล้วก็มาคิดใหม่นะว่าเอ๊ะ10ยกกำลัง 12.5 เนี่ยนะครับมันมีค่าใกล้เคียงกับ50ป่ะนะก็เพราะว่าไม่เท่าอีกนะครับก็ยังมากกว่าอีกนะมากกว่าก็เปลี่ยนค่า u อีกนะครับแล้วก็ ลดค่า x ลงมาอีกนะครับเท่ากับ L บวก u หาร2ทำเงี้ยไปเรื่อยๆครับแล้วก็ได้คำตอบ นะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ Bisection ก็มีแนวคิดอย่างเงี้ยนะครับแต่บางครั้งก็มีการปรับค่า L เพิ่มนะบางครั้งก็ปรับค่า L เพิ่มมาบางครั้งก็ปรับค่า U ลดลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าผลของไอ้เจ้า A กับ10ยกกำลัง x มีค่าเท่าไหร่นะครับใครมากกว่าใคร แต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิด a ที่รับมาเนี่ยมีค่าเยอะนะมีค่ามากเนี่ยนะครับนะ ปัญหามันอยู่ที่การคำนวณด้วยในทางเชิงคำนวณของตัวภาษาตัวเครื่องเองนะครับซึ่งมันคำนวณไม่สำเร็จนะตัวอย่างเช่นนะครับผมรันโค้ดนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปถ้าผมใส่30เนี่ยนะครับเขาก็คำนวณได้ happy มีปัญหานะแต่ถ้าผมใส่สัก100,000เข้าไปเนี่ยนะครับปุ๊บก็จะบอกเกิดมันก็จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับนะคือตรงนี้นะครับก็จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะบอกว่า ผลลัพธ์เนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันค่า x นะครับอันนี้ดูนะครับค่า x มีค่าเท่าไหร่นะ x ตอนนี้มี 50,000 นะครับ10ยกกำลัง x นะครับซึ่งคำนวณไม่ไหวนะครับมันคำนวณไม่ได้นะมากเกินไปเครื่องมันคำนวณไม่ได้ก็เจ๊งเอานะครับก็ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกตรงนี้ก็คือว่าให้ ประมาณค่า u นะครับที่ดีกว่า u เท่ากับ a เท่านั้นเองนะครับเขาก็แนะนำอย่างนี้ครับ จากโจทย์เนี่ยนะครับก็แนะนำว่า ให้ประเมินค่า u เนี่ยนะครับด้วยค่า1บวกเนี่ยตรงนี้ครับนะ1บวกกับ a 1บวก log เนี่ยเนาะตรงนี้นะครับนะ ประมาณค่า u เนี่ยนะครับนะด้วยค่านี้ นี่นะซึ่งค่านี้มันมากกว่า log a ฐาน10แน่นอนนะมันก็เป็น upper ของ log a ฐาน10ได้ นะครับแต่มันจะคำนวณค่านี้ได้ยังไง นะค่านี้มันควรจะคำนวณได้ง่ายๆนะครับก็เขาก็เสนออย่างนี้ครับสมมุติว่าถ้าเรารับ a มาเป็น120นะครับให้ลองหาร10ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น0แต่หาร10แบบปัดเศษทิ้งนะครับแล้วถามว่าหารไปกี่ครั้งนั่นแหละคือคำตอบก็คือค่านี้ นะนั่นคือค่านี้นั่นเองนะตัวอย่างเช่น a เท่ากับ120ใช่ไหมครับหาร10ปัดเศษทิ้งครั้งที่1ได้12หาร10ปัดเศษทิ้งครั้งที่2ได้1หาร10ปัดเศษทิ้งครั้งที่3ได้0นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเลข3นี่แหละก็คือค่า1บวกนะครับล็อกของ120นะฐาน10นะครับปัดเศษทิ้ง นะซึ่งใช้เป็น upper bound ของ120 log 120ฐาน10ได้ นะครับ คำถามก็คือว่าเราจะเขียนโปรแกรมยังไง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับบรรทัดนี้เราก็คอมเมนต์ทิ้งไป นะครับแล้วก็คำนวณใหม่ตรงนี้คำนวณใหม่ตรงนี้ครับที่ใช้เทคนิคนี้ก็คือเอา a มาหาร10ปัดเศษทิ้งไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น0แล้วก็เลิกหารแล้วถามว่าหารอย่างนั้นไปกี่ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตราบเท่าที่ใช่ไหมครับ a ยัง มากกว่า0ใช่ไหมครับเราก็เอา a หารด้วย10นะ อันนี้ก็จบแล้ว นะแต่ถ้าเราต้องการใช่ไหมว่ามันหารไปกี่ครั้งจริงไหมเราจะเอาจำนวนครั้งนั้นเป็นค่าของ u นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้ง u เนี่ยเริ่มที่0ซะ นะแล้วก็ทุกครั้งที่หารเราก็เพิ่มค่า u ไปอีก1ก็จบ ก็เสร็จแล้ว นะครับแต่ตรงนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งเพราะว่าค่า a มันจะถูกทำลายทิ้งไปเรื่อยๆ นะครับและในที่สุดเราต้องใช้ค่า a ของเก่าอยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ ใช้ เอาค่า a เอาค่า a ไปเก็บไว้ในตัวแปรใหม่ก็แล้วกันอย่างเช่น a 0นะครับเรา a 0มาใช้นะเพราะฉะนั้น a 0ถูกทำลายก็ไม่เป็นไรแต่ a ยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับก็จบแค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นเราก็สมมติเรา print u เล่นๆตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการหาร a 0ด้วย 10 ปัดเศษทิ้งไปเรื่อยๆนะครับจนไม่มากกว่า0นะซึ่งก็คือเท่ากับ0ในที่สุดแหละนะครับค่ามันลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วถามว่าหารไปกี่ครั้ง เราก็มีตัวนับก็คือ u นั่นเองนะครับ อ่ะลองตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าผมใส่ไปอย่างนี้นะปุ๊บเห็นไหมค่า u คือ8เห็นไหมแล้วผลลัพธ์คือ 7.6 นะ 7.6 กว่าๆนะครับถ้าเอาใหม่นะอย่างเช่น อันนี้ก็คือ อันนี้เท่าไหร่อันนี้ล้านหนึ่งนะครับนะค่า u เราได้ 7 ผลลัพธ์คือ6นะ10ยกกำลัง6ได้ล้านหนึ่งนะครับ ก็ด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้เรา จัดการหาค่า log นะครับฐาน 10 ได้ค่ามโหฬารได้นะซึ่งแตกต่างจากแบบที่เขียนมาก่อนหน้านี้นะครับ โอเคแล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปนะ ลบปริ้นออกไปนะไม่ใช้นะครับ แล้วเราก็ก๊อปของเก่าอันนี้นะครับ เราไปส่ง โอเคนะครับ อันนี้นี่อันใหม่นะ ซึ่งก็คล้ายๆอันเมื่อกี้นี้เลยนะครับอ่ะ submit ไป โอเค ก็เท่านี้ครับ